ธกสสาขาเพนนะครับมอบอุปกรณ์สนับสนุนกิจกรรมออมทรัพย์ภายในโรงเรียนตามโครงการโรงเรียนธนาคารธกส ในสถานศึกษา ที่โรงเรียนอนุบาลสร้างคอมนะครับนายสุกันสางช้างรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งเป็นตัวแทนรับมอบอุปกรณ์สนับสนุนกิจกรรมออมทรัพย์ภายในโรงเรียนตามโครงการโรงเรียนธนาคารธกสในสถานศึกษา โดยมีนายสุทัศน์คำพรหมมาผู้จัดการธกสสาขาสร้างคอมเป็นตัวแทนมอบและก็มีนายอัตชัยนันทวิจิตรผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสร้างคอมนายวิเชียรเคหฐานประธานคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูนักเรียนและผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน โรงเรียนอนุบาลสร้างคอมนะครับมีนักเรียนสามร้อยสี่สิบสองคนซึ่งครูประจำชั้นแต่ละชั้นได้มีเจตคติที่ดีในการจัดกิจกรรมออมทรัพย์ในชั้นเรียนแต่ยังขาดการจัดการที่เป็นรูปธรรมจึงขอความร่วมมือไปยังผู้จัดการธกสสาขาสร้างคอมและก็ได้รับข้อเสนอแนะให้ประสานไปยังผู้จัดการธกสสาขาเพนซึ่งตอบรับให้การสนับสนุนและทำพิธีส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ตามโครงการในวันนี้ สำหรับอุปกรณ์ที่มอบให้ประกอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมโปรแกรมธนาคารเครื่องพิมพ์สมุดบัญชีนักเรียนรายบุคคล และค่าใช้จ่ายในสำนักงานจำนวนหนึ่งครับเพื่อใช้จัดกิจกรรมรองรับการออมทรัพย์ประจำชั้นเรียนให้เป็นรูปธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับการออมทรัพย์และสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ครับ